สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กเมนูวันนี้ทำแกงส้มผักขี้หูดค่ะ วัตถุดิบก็จะมีผักขี้หูด ดอกกะหล่ำ แล้วก็แครอทค่ะ เครื่องแกงก็จะมีหอมแดงกับพริกนะคะ วันนี้ใช้พริกแห้งป้าเล็กจะนำไปแช่น้ำก่อนค่ะ แล้วก็จะตำพริกแห้งก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแห้งจะตำยากนิดนึงค่ะ ตำพริกแห้งใกล้ละเอียดแล้วเราก็ใส่หอมแดงลงไปตำเลยค่ะ พอเราตำพริกแห้งกับหอมแดงละเอียดแล้วก็ใส่กะปินะคะโขลกกะปิกับพริกแกงเข้ากันแล้วก็ใส่ปลากระป๋องค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ใช้เนื้อปลากระป๋องนะคะ มาตำเป็นน้ำแกงค่ะ ส่วนน้ำของปลากระป๋องนะคะ เอาไว้ใส่ในหม้อแกงค่ะ น้ำที่เราต้มไว้นะคะ ก็เดือดแล้วค่ะ นำน้ำที่ต้มมาใส่พริกแกงละลายพริกแกงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเทลงหม้อเลยค่ะ น้ำปลากระป๋องที่เหลือนะคะ เอามาใส่ในหม้อแกงเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำแกงของเราจะสีสวยขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปต้มค่ะ แครอทสุกนะคะ เราก็ใส่กะหล่ำดอกค่ะ ต้มกะหล่ำดอกไปสักพักนะคะ เราก็ใส่ผักขี้หูดลงไปเลยค่ะ เพราะว่าผักขี้หูดเขาจะสุกเร็วมากๆนะคะทุกคน ผักขี้หูดทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นต้ม หรือว่ากินดิบก็ได้ค่ะ นำมาแกงส้มแบบนี้ก็ได้นะคะหลังจากที่ผักสุกแล้วเราก็มาปรุงรสชาติเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ป้าเล็กจะใส่น้อยก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพริกแกงจะเค็มแค่ไหน แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ทำไปชิมไปค่ะ ชิมรสชาติค่ะ ขอเพิ่มน้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะทุกคน ป้าเล็กลืมกดถ่ายตอนเพิ่มน้ำมะขามเปียกนะคะ ขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ก็ชิมตามรสชาติของเราเลยนะคะ เพราะว่าทำกับข้าวแต่ละบ้านนะคะ วัตถุดิบไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ ปรุงตามรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้รสชาติที่ถูกใจป้าเล็กแล้วนะคะ ก็จะเปรี้ยวแล้วก็เค็มหวานตามค่ะ ผักขี้หูดมีหลายชื่อนะคะ แต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันค่ะ แกงส้มผักขี้หูดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลองทำรับประทานดูค่ะ ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับไข่เจียวร้อนๆนะคะ